การขับเคลื่อน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ภายใต้นโยบายเรียนดีมีความสุข โรงเรียนอนุบาลนาโพธิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 20 คน จำนวนนักเรียน 231 คน บริหารงานโดย นายวุฒิพัฒน์ หาญพิจิตรโคดล ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนาโพธิ์ การขับเคลื่อน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ด้านที่ 1 ด้านโครงสร้างพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลนาโพธิ์มีอาคารเรียน โรงจอดรถ สนามกีฬา สนามเด็กเล่น ห้องน้ำ โรงอาหาร ห้องพยาบาล ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องประชุม อาคารอเนกประสงค์ มีโครงสร้างที่มั่นคงแข็งแรง มีการป้องกันความปลอดภัย และมีความทันสมัย อีกทั้งยังมีระบบไฟฟ้า ระบบน้ำประปา อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และระบบสื่อสารที่มีความเสถียรเพียงพอครอบคลุมทุกพื้นที่ภายในโรงเรียน ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารมีภาพลักษณ์ที่ดี ยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด มีภาวะความเป็นผู้นำ เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับจากครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน คณะครูมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน โรงเรียนได้รับรางวัลผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2567 ได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีเยี่ยมและดีมากรวม 3 รายการ จากการส่งผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ได้รับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อยรอบที่ 4 ปีการศึกษา 2567 ด้านที่ 3 ด้านบริหารจัดการโรงเรียน มีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน มีการกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับความต้องการของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้านที่ 4 ด้านการจัดการเรียนรู้ มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ให้เข้ากับบริบทของโรงเรียนและชุมชน มีการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีการจัดทำกิจกรรมทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน โดยเน้นใช้กิจกรรม Active Learning มีการจัดทำโครงการและกิจกรรมต่างๆ อย่างหลากหลาย เพื่อเน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้ในทุกด้าน ด้านที่ 5 ด้านผู้เรียน ผู้เรียนได้รับคะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต กลุ่มสาระวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาต่างประเทศ สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ในการทดสอบความสามารถพื้นฐานของนักเรียนระดับชาติ หรือ NT ในปี 2566 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีการประเมินผลการอ่านของผู้เรียน หรือ RT สูงกว่าระดับประเทศ